วันนี้เรา เกือบตกเครื่องแล้วนี่ไงกระเป๋าเราอยู่นี่พอดีเลยไป ไปตรวจก่อน ที่น้องผ่านได้เร็วเครื่องบินจะออกแล้วอีก 30
เร็ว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 เอ้ย
เข้าสนามบินเครื่องบินเลย โอ้ย เกือบขึ้นเครื่องไม่ทัน
เออเกือบตกใช่ไหมเพื่อน
จริง ขึ้นนั่งชั้น first class ดีกว่าเพราะเราอยู่ฝั่ง first class
เออ
นอนได้ first class คนข้างหลังที่นั่งตรงนั้นก็นอนไม่ได้นะจ๊ะติด
นอนด้วย
นอนกดสีเหลืองเพื่อนอน กดปุ่มเหลือง เฮ้ยจะจุดพลุทำไม
นอนแล้วนะ เอออะ
กดดิก
นอนไม่ได้
ดเหลือง นอนได้
ง่วงว่ามาไหร่เครื่องบินมันจะปล่อยมานี้ เออ
กดโต๊ะก็ เมื่อไหร่แอร์จะมา บีบเองก็ได้เว้ย
หิวอ่ะ
แอร์ไม่ยอมมาเสิร์ฟสักที เฮ้ยเข้าห้องน้ำก่อนนะไม่ใช่ห้องน้ำนี่หว่า
โอ้ตือ
ว้ายห้องน้ำ โอ้ยปุ่มชักโครกอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเนี่ยปุ่ม โอเค ตื่นตื่นตื่นเดินคันสวัสดีทุกคนครับตอนนี้สายการบินแอร์ไลน์สวัสดี สุวรรณภูมิกำลังขึ้น แล้วนะครับโปรดให้ทุกท่านนั่งรัดเข็มขันเฮ้ยรัดเข็มขัด แบบปลอดภัยด้วยนะครับ
ทางนี้มีด่านห้ามไป
โอ้ยชั้นนี้เป็นชั้น first class ด้วยว่ะเราอยู่ business เราชั้น business class อันนี้ชั้นธรรมดา เป็นชั้นบิสกิต หรือเปล่า
เครื่องบินมันไปอยู่หรือเปล่า
ดูหนังละ
ดูอะไร
บินไปถ่ายหน้าบินเครื่องบินให้ดูดีกว่า ถึง
ถึงไหนแล้วอ่ะ
เครื่องบินแหละเครื่องบินแจ้งสัญญาณเตือน
อะไรอ่ะ
โอเค ลงเครื่องบินตอนนี้ก็ไม่ได้ละ ไปนั่งที่แอร์ไหม เฮ้ยจะเป่าลูกหวีดทำไม
ทำไมอ่ะ
นั่ง
อยากนอนแล้วอยากเจอ
ไปนอน รีบนอนไป นอนแล้ว เครื่องบินบินแล้วนอนแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ยจะมาฟิตหยอดทำไม นี่เนี่ย ที่ก็อันเนี้ย อีก ฮะ ยังไม่ได้นอนเลยจะลงจอดแล้วโอ้ย
อามาจิซาเวีย
ไป
ฮะ
แอร์บอกว่าให้นั่งที่กรุณานั่งที่แบบปลอดภัย แล้ว
เวีย
นั่งดิ นั่ง
นั่งสิไม่นั่งหรอก
อ้าวนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้เออเนี่ย
นั่งไม่ได้
กินข้าวแบบ กินข้าวแป๊บ โอ้ย
ฮะ
หิวจังไม่นั่งที่อ่ะจะลงจอดแล้วเนี่ย
นั่งไม่ได้
ฮะ ลงได้ยังเนี่ยอ๋อลงได้แล้วทุกคนลงเลย
ลงเลยเหรอ
ลงเลย
โอเค
โอ้อยู่สนามบินแอร์ไลน์แอร์ซิติกแล้ว
ลงตรงไหนอ๋อไง
เราจองห้องไว้อยู่นะ เอ้ยพี่ รีบมาเลย
อะไรเนาะ
จองห้องอยู่
ไหน
เดี๋ยวไปสายเดี๋ยวเขาด่า
โอเคนะ
นั่งสกูตเตอร์ไปดีกว่าสกูตเตอร์เขาฟรี
พี่
ที่พักร้อนเราอยู่ไหน แต่ตอนเช้าเราจะมีเที่ยวเรือยอชต์ด้วยนะ
จริงเหรอน้อง
จริงสิถ้าไม่จริงจะพามาทำไมล่ะ
น้อง เดี๋ยวพี่ขี่ลามาเอง พี่กกกพี่กกกพี่กกก
สวยครับสวยครับ นี่ ห้องโรงแรมบ้านที่ผมจองไว้พี่กับผมอยู่กัน
จริงเหรอน้อง
เนี่ย
ทำไมลงจอดไม่ได้นะรถ
เฮ้ยมาจอดอะไรตรงบ้านผม
จอดพี่จอดตรงนี้ก็ได้
ลงเลยลงไง ดูไม่ได้หรอ
เฮ้ยลงไม่ได้เหรออะไร
เนี่ย ลงมาเลยลงมาเลย เอาสีบ้านสีอะไรดีพี่
สีเขียว
มาเข้าบ้าน เล่นเมนูดีกว่า เอาไม่เอา จองห้องนอนเลยจองห้องนอน
ทำไมเล่นเป็นโนไม่ได้
เล่นได้ จองห้องนอนเลยจองห้องนอน
ตรงไหนอะน้อง พี่น้องไปเล่นนี้ก่อนพี่ว่านะ
เล่นอะไร
เดี๋ยวพี่พาไป
พรุ่งนี้เช้าต้องรีบตื่นไปเล่นอันนี้อีกนะพี่ตี 1แล้วนะเนี่ย
เอ้ยมาเล่นก่อนดิ
เมียว จะเล่นฟันดาบทำไม
ไม่ได้เล่นฟันดาบ
นอนละ
ตื่น
เฮ้ยตี 1แล้วเนี่ยพรุ่งนี้ถ้างั้นตกเรือไปแล้วกัน
พรุ่งนี้ดูเขาเล่นนะ
พรุ่งนี้เล่นตอนกลับมาจากเรือ อุตส่าห์จองเรือยอชต์ไว้ให้ ปิดไฟแล้วนะ
นอนห้องนี้ดีกว่า
ปิดไฟสิ ปิดไฟไงเนี่ย วันถัดมา
เอ้ยก่อนนะทำ
ยังไม่ถึงวันถัดมานี่หว่ารอต่อ
หิวข้าวอ่ะ
ตัดคลิปต่อดีกว่า ตี 2แล้วยังไม่นอน ตัดคลิปยากจังวะ
เสียงใครเดินวะ
ปิดผ้าม่านอะ
อืม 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 อะไร ปิด ปิดไม่มีเลย ตอนนี้
เพลงก็น่ารักดีนะเนี่ย เปิดเพลงให้
เฮ้ย
ว้ายติดลิขสิทธิ์โอ๊ยไม่ติดเลยไม่ติดไม่ติด ตี 3แล้วนอนดีกว่า
เอาปิดทำไม
มันจะปิดจะลอง
เปิดสิ อยากฟังเพลง กำลังหาท่าเต้นอยู่เลย
ความจะหล่อและออกไปคำสัญญาที่ว่าเราแค่ ใจ จากคำลือเราค้านมาตั้งแต่โบราณโบราณ
เปิดเพลงสิ
ไป
เปิด
หมด
เปิดเนื้อนะเปิดเพลงให้พี่ฟังหน่อย
จะเสียงดังทำไมน่ารำคาญ
ตี 3แล้วนะ
เปิดกล้องวงจรปิดที่ ใครทำอะไร ไม่มีนอนตกล็อกบ้านแล้ว อาบน้ำเฉย เฮ้ย
อยากฟังเพลงอยากฟังเพลง
โอ้ยพี่ตื่นได้แล้วเดี๋ยวเปิดเพลงให้อาบน้ำก่อน
ขอบใจจ้า
อาบน้ำเลยถ้าไม่อาบขอปิดเลย
ห้องน้ำ
แต่งชุดแป๊บ โอเคเสร็จละ
ปิดทำไม
เสร็จแล้ว
กำลังสนุกอยู่เลย
ว้ายร่วงบันได
ตี 5แล้วนะ
ตี 5ก็จะเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ตี 5 5 โมงแล้วตื่นตื่นตื่น
ฮะ5 โมงเหรอเมื่อคืนตีโอ้เมื่อคืนนอนดึกแน่เลย เออเพิ่งตี 5
ตี 5ทำไมเช้าจัง
เดี๋ยวจะเอาผมจองเรือ เอ้าเรือมาแล้ว
โอเคพี่ขอมา
ขับไงเนี่ย ผมเข้าห้องนอนแล้ว พี่ไม่ขับอ่ะ
ขับรถก่อนนะ
นี่ขึ้นมา นี่ห้องขับอยู่นี่ขับยังไงไม่รู้ ไปสิ พี่สมอเรือทำไม
อ๋อนี่
ผิดที่
คือพี่ขับ
ไปเลย
ไปเลย
ไปสิ
ไปเลย
เอาเรือเป็นไรอ่ะ
ไปแล้ว
เรือระวังชน หรือชนเรือล่มพอดี
ไปเริ่มรอที่ มีค้างคาวอยู่ใต้น้ำด้วย
เปิดเพลง ไม่มีเพลงเลยว้าย
ไม่เป็นไรเรือแค่คูด ไม่ต้องกลัวหรอก
ผมจะตกเรือเลยเมื่อกี้ เนี่ยเพลงอยู่ห้องนี้ พี่เดี๋ยวผมขับให้ก็ได้
ไม่เป็นไรน้อง
พี่จะได้ฟังเพลงไง
พี่ไม่ฟัง
เดี๋ยวจะมีพาทัวร์ไปผมจะพาพี่ไปขึ้นเรือสำราญด้วย ออกจากท่าเรือสักทีดิ
เออรู้เรื่อง
เต้นนะครับ
ไม่ขี่เรือเล็กเหรอน้อง
วันนี้ผมมาอย่างเท่ผมจะมากินข้าวกับปลา เปิดตู้เย็นเปิดทำอาหารลงไป ล้างมือเปิดทำมีอะไรกินบ้างเนี่ยผมจะกินแตงโมปั่น ทำลงไป
ว้ายตกเรือ
เรือ ใครตกเรือ ผีนี่ว่าผีช่วยด้วยค่ะผี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้อง แต่ตีที่ตกเรือเฉยๆ
ขับเลย นี่ตกเรือ ผมบอกแล้วให้ผมขับ
เอาสีอะไรดีเนาะ
สีนี่แหละ
เอาสีนี้
มา สีขาว จะตกเรือ
เร็ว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 
ไปพี่ก้อนหิน
นะก้อนหินเนาะไม่เป็นไร
นั่นน่ะชนนี่เรือล่มเลยนะ
รู้ได้ไง พี่ร้องไห้
อ้าวใครโยนแตงโมทิ้งไว้น่ะ
น้องอะไร เรือใครวะ
เรืออ๋อเรือจมล่มพี่
เรือเพื่อนพี่
เรือล่ม ไปสมอแล้ว หยุดจอดพักตรงนี้เหรอ
ไม่เออ
อ้าว พี่กลับมาทำไมก่อน
เดี๋ยวพี่จะไปตกปลาก่อนดิ มาเดี๋ยวพี่พาไปตกปลา ตกปลาน้อง
พี่
พี่อะไร
ผมมีนัดอะ
นัดกับเพื่อนเหรอ
ไม่นัดไป เรือสำราญที่หรูที่สุดในบ้าน ฮะพี่เดี๋ยวผมพารถหารถ
เดี๋ยวพี่ตกปลาที่นี่แหละ
ผมไปคนเดียวนะเฮ้ย ไปคนเดียวมันจะดีเหรอ
ให้น้องตายไปคนเดียวเถอะเดี๋ยวพี่ไปด้วย
มาพี่เดี๋ยวตามผมมานะเอาผม
ก่อน หาเบ็ดตกปลาก่อน
พี่ มาถึงเรือสำราญแล้วหาห้องงานไปห้องไหนดี เราจะไป
เออน้อง
ลานโลสโลเกตหรือว่า ไปหลังเรือหรือว่าอะไรดี
โลเกต
ไปลานสโลเกตเหรอ มาเลย มาเล่นสเก็ตเฮ้ยสโลเกตเฮ้ยลานสเก็ตถูกแล้ว
มา
นี่ไง
สเก็ตด้วยนะ
แมนหมู
เฮ้ยน้องน้อง
วิ่
น้อง น้องทำไม
อ้วชน
น้องดูพี่นะ
หมุนไม่หยุดแล้ว
เบรกก่อนดูพี่ก่อนนะ
นี่พี่ดูผมนะ
ต้องดูพี่ก่อน
ผมตีลังกาได้ด้วยนะ
ไต่ราวเลยนะ
วู้ฮู้หมุน
เดี๋ยวก่อนนะ
ลื่น พี่ลื่นอ่ะวิ
พี่ ว่าแล้วทำไมเลื่อนฮะ
เขาตาขึ้นมาลื่น
เขาให้สเก็ตบอร์ดมาเล่นไหม
เฮ้ยพี่เดี๋ยวพัง
อุ้ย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 จมดินนี่ไงสเก็ต
พอก่อน
ทำไมเหรอน้อง
แต่ผมไม่รู้ดิมีอะไรบ้างผมสำรวจมา เรือโคตรใหญ่ เรือใหญ่มาก
น้องไปขับเรือมา
เรือขับไม่ได้
น้อง
เราอยู่กลางมหาสมุทรเนี่ยจะขับทำไม
กระโดดลงไปได้ไหม
กระโดดลงไปตายนะ พี่เราไปหาอุปกรณ์เล่นต่อ ขึ้นมาชั้นนี้
ไม่
เฮ้ยสไลเดอร์
เดี๋ยวพี่จะตกปลา
วันนี้เขาไม่มีให้ตก
แต่จะตกไม่ได้อะเนาะ
ผมไปขับเรือแล้ว มีอะไรมุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย มีสระว่ายน้ำแบบนี้กระโดดลงไปดิครับปุ่ม ว้าวน้ำใสมาก
ไปเล่นกันเนาะ
ใสมากอ้าว อ๋อคลิปอัดอยู่โอเค
ไม่ลืมอัดคลิปอ่ะ
อืม ผม
โอ้ย
อะไรเนี่ยร้านอะไรเนี่ย
โอ้ยน้อง
เป่าทำไมหนวกหัว
น้องอยู่ชั้นไหน
สระว่ายน้ำ
พี่ไปหา ด้วยอาวุธแบบนี้
กินข้าวก่อนดีกว่า ซูชิสายพาน คุยไหนอะซูชิ
ซูชิ ใช่เหรอ
คนละสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวพี่จะเล่นแล้ว
นี่มันหน้าเรือ
สไลด์น้ำนี้เลย
อยู่หลังเรือ
น้ำอย่างตื้นอ่ะน้อง
นั่นมันสระเด็กสระผู้ใหญ่อยู่นี่
เอาเหรอไหนอะ อยู่หลังเรือเหรอ
ตกเรือ
ลิปเตอร์ไปเลย
พี่ ผมอยู่ห้องไหนไม่รู้ผมตกลงมาเนี่ย
มันจะมีทางให้ขึ้นอยู่นะ ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
พี่อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผม
สระว่ายน้ำอยู่ไหนน้อง ชั้นอะไร
เดี๋ยวให้มันพี่หน้าไหนมันเอาเนี่ยอยู่หลังเรือ
อ๋อชั้นฉี่ใช่ไหม
อ้าวนี่ไงที่ไปมาเนี่ยไอ้ที่พี่มา
นี่คือสระเด็กใช่ไหม
เอ้ยหน้าเรือหรือว่าอะไรอ๋อท้ายเรือ ท้ายเรือเหมือนหน้าเรือมาก
นี่ไง
อ้าวหน้าเรือถูกแล้ว
นั่น
โอ้โหหน้าเรือนึกว่าท้ายเรือก็หรูอ่ะ
โอ้กระโดดแล้ว
หรูหราหมาเห่านั่นแหละเดี๋ยวพี่ผมไปหา
ขึ้นลิฟต์มาก็ถึงแล้ว
น้องชั้นไหนนะ
ชั้นสี่
ชั้นสี่ว้าวอ้าย แหลก เกิดอาการแหลก
น้องเดี๋ยวพี่จะกระโดดบูทจำให้ดูนะ
เข้าไงเนี่ย ลิฟต์ไหนอะไม่มีเห็นมีลิฟต์เลิฟเลย โอเคเนี่ยทางขึ้นไปบนลิฟต์
อุ้ยน้ำสนุกมากเลยน้ำอย่างตื้นเลย
ผมยิ่งกลัวลิฟต์อยู่พี่เนี่ย
ใครอะ
พี่นี่นะมาผมมาเล่นลิฟต์สมัยผมยิ่งกลัวอยู่
น้องเล่นน้ำเป็นไหม
บ๊ายบายเจอกันซีรีส์ตอนต่อไปนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ